เออ
ว่าอยู่ข้างล่างพอมาให้สัมภาษณ์มาอะไรนี่อาจจะพูดเพี้ยนไปอะไรอย่างนี้เหรอ
อืมสวัสดีครับนะ อ๋อ ใช่ไหมล่ะ
อืม
ป้าเขายังไม่กล้าเลยกูจะกล้าพูดไหม
อืม
เออ ยายอ้อยไปแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ เขารู้แล้วทีนี้นะว่าเป็นใครเป็นใคร เบิกความยังไง บันเทิงล่ะครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ เออเอาแล้วความแตกออกมาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับใครพูดจริงใครพูดเท็จมันอยู่อยู่ในศาลนะครับพี่น้อง อ่าต้องเข้าใจกูด้วยอืมต้องเข้าใจกูด้วยอืม
ขอความเข้าใจค่ะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วโอ้ต้องเข้าใจนี่ขอความเข้าใจขอความเห็นอกเห็นใจ <laughs> ว่านกเขาแมวอย่างกูกูนี่นะต้องขอความเป็นธรรมขอความเห็นใจ <laughs> อืมนะ ว่านกเขาแมวอย่างกูนี่มันเดือดร้อนออกมาหากิน ในตอนกลางคืนไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้องของหนู
<laughs>
<laughs> เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นอย่างมันผมก็นั่นได้เลยว่าทำไมแม่นางเอกถึงน้ำตาซึม แม่นางเอกถึงกับร้อง นะครับเพราะอะไรเพราะเห็นความเบิกความเห็นสำนวนเห็นนั่นเห็นนี่เห็น อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างของคนในครอบครัวในนั่นในนี่ นะครับมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่มาพูดนะพี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้น่ะมันเป็นแค่
เออ
การระบายหรือว่าการพูด่
ใช
ไม่ได้มีผลอะไรกับคดีแล้วนะคะตรงนี้
มันไม่ได้มีผลเพราะตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว
คือ เขาพูดสิ่งที่เขาอัดอั้นและสิ่งที่เขาแบบว่า
อืม ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ เสียความรู้สึกกับตรงนั้นน่ะเนาะอืม
นะ ใช่ อะไรนี่พี่เจี๊ยบโทรคุยกันเลยดีไหมช่วงกับตั้มบอกผมไม่คุยนะครับผมไม่คุย อืมผมไม่เคยคุยกับมันสักทีมีแต่หน้าจอนี่แหละนะ เออไม่มีหลังบ้านอะไรกับมันนะ อืม นะครับ เอฟ ซี นะ เออแม่นางเอกก็อะไรครับทีนี้มันมันล้นแล้วไงมันก็ต้องระบายได้ไหมล่ะ อ่าถ้าไม่ระบายก็แตกเลยครับพี่น้องใช่ไหมล่ะ
มันพอบอกออกมา
เออ
งับกับงับกับ <laughs> หมายหมายถึงพอเขาพูดสะกิดแบบบางทีเขาออกมาพูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่า
เออ อะไรนะ อืมความน้อยเนื้อต่ำใจ
เออเขาก็รู้ว่ามันมันคือมันสายไปแล้ว
เออนะ
ที่จะมาแก้ไขอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่ว่า ก็คือก็มีบางคน
อืม
เขาเรียกอะไร
อะไรคุณฝน ความจริงของช่างตั้มจ้องจดบันทึกไว้บอกว่าไม่มีครับผมไม่มีสคริปต์ผม อ่ามีแต่นี่ในหัวล้วนๆเลยอืมจำดีกว่าจด จะไปจดทำไมความจำเราดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนี่เราโคตรเกลียดคนโกหกคนพูดเท็จเนาะนะเออนั่นไง
มันก็เกลียดกันทุกคนแหละค่ะ
นะครับพี่น้อง
บ่มีไผมากดอกคนกี่ตัวน่ะ
เอฟ ซี ใช่
อืม
มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะความจริงก็จ่างความจริงมันเปิดเผยแล้ว
ใช่แกกล้ำกลืนแก
เออ กำกืนฝืนทน
อุ้ย จะบอกเลยว่าเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากถ้าเป็นคอยนี่ค่อยเป็นบ้า
ใช ใช่
อันใดสิกดดันครอบครัวอันใดสิกดดันทางผัวโอ้
ด้วย
ลุมมาลุมมาตุ้ม
จาก จากอะไรสิโดนทั้งกุทั้งครอบครัวกูดันอีกบัดนี้ทั้งอะไรผัวกูดันอีกบัดนี้
อืม ทั้งอะไรทั้งอะไรต้องรักษาอัน
จังอะไรอีก อืม
อัน สภาพจิตใจให้ลูกอีกบัดนี้โอ้
ใช
จะมีอันผวนคนเดียว
่กับพี่น้องเอฟซีมันหลายอันหลายอย่างนะ
สุดยอดเด้อ
เออแม่นางเอกก็ไม่ได้ทำ
แม่นางเอกอะสุดยอด
นี่ นี่มึงเลี้ยงมึงเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกูได้ไหมมึงทำเหมือนกูได้ไหม ถ้าผัวมึงเข้าไปอยู่ข้างในน่ะหืม มึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกูได้ไหมล่ะมึงทำได้ไหมล่ะฮะมึงเก่งเหมือนกูไหมล่ะ อืมนะ ขนาดกูคนเดียวนี่กูยังสร้างบ้านได้ต้องสองหลังเลยรถกูก็ไม่ขี่นี่ขนาดกูคนเดียวนะนี่ นะ นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ว้าวมึงไม่โดนแบบนี้เฉยๆนะ <coughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นไง เออทั้งโดนอะไรครอบครัวโดนนั่นโดนนี่แต่เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี สารพัดสารเพครับพี่น้อง แต่ว่าแม่นางเอกออกมาพูดว่าอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นไงแม่
ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่เป็นเป็นความ
เออ <coughs>
เจ็บช้ำน้ำใจของเขาที่เขาเขาเก็บเขาอะไรไว้อ่ะอืม
ใช่ ใช่ อืมแต่ว่าอะไรมันก็ม
คือีมันแก้ไขไม่ได้แล้วไงมันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วครับพี่น้องเอฟซี
อันนี้เข้าใจความรู้สึกนะเข้าใจ
เข้าใจความรู้สึกจะให้มันดีกันเหมือนเดิมมันไม่เป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง นะ เออนะครับ
เออแม่เลี้ยงเดี่ยวมีผู้เดียวนี่ละ
อืม
<laughs> ในโลก
ใครบอกมันจะไม่โดน เออ นะ นี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี สิ่งที่เขาระบายใช่ไหมพี่นิดโนเวในเรื่องคนที่หนักที่สุดคือป้าแตนไหนจะคอย แก้ตัวในหนึ่งครอบครัว คนรอบข้างสุดทนโอ้ย ไม่ว่าจะคนในครอบครัว ข้างนอกอีกทีนี้ ไหนจะเป็นห่วงความรู้สึกของลูกอีกนี้ความรู้สึกของผัวอีกทีนี้ ตัวเองอีกทีนี้ จักอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าคนเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ไม่เจอแบบนั้นไม่รู้หรอกครับ เขาหนักจริงๆนะพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนั้นเนาะอืมนะ โอ้หมักไหลก็เล่นเละเล่นทุกวันเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนั้นก็ไปเลียของดำใช่ไหมล่ะมันไปเลียของดำมันหลงมนต์ดำตอนน้องไหล
มนต์ดำ
อ่าหลงมนต์ดำที่งูหัวไม่ขึ้นทีนี้ครับพี่น้อง นะ ตอนนี้อะไรครับ ของดำเข้าตัวทีนี้ เออ ของดำกลับเข้าตัวทีนี้ เป็นไงล่ะทีนี้ของดำทำงาน สามคดีรัวๆครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ จิตใจเหมือนแม่นางเอกไหมล่ะไม่ครับพี่น้อง เอฟซี
บ่ได้ครึ่งเลย
บ่ได้ครึ่งเลยนะครับมึงอย่ามาอ้าง
บ่มีน้ำอดน้ำทน
ใช่ไม่มีน้ำอดน้ำทนเห็นไหมแม่นางเอกเขามีความอดทนอดกั้นเขาโดนด่าทุกวี่ทุกวันน่ะเอาไปใส่ตู้เย็นบ้างเอามันตายในรถบ้างเอาเส้นผมไปตัดเหล็กไหลเออมันอยากร่ำมันอยากรวยเออมันจะทำของไปเล่นไฮโลผู้ไหน บัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมเอาดันๆนะครับดันๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไลค์นะครับท่านใดยังไม่กดนะ อ่ามันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ สิ่งที่มันกลืนไม่ได้คายไม่ออกเข้าใจไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันนี้ก็ผัวอันนี้ก็ครอบครัวจักที่จังไหนล่ะครับว่าเป็นบ้ากันหน่อยนึงล่ะครับนะ อืมได้ไหมล่ะ นะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สู้ความดีไม่ได้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ความดีมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงยังไงก็แล้วแต่ อ่าแต่อะไรครับเขาทิ้งพ่อแม่ไหมครับไม่ทิ้ง ทำอะไรครับทำเอาบุญเอากุศลไง อ่านะตอบแทนไง ใช่ไหมแต่เขาไม่ทิ้งแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็นไหมล่ะเขาเจริญขึ้นเจริญขึ้นเห็นไหมล่ะ
เขาไม่อาฆาตแค้นเขาไม่ได้
เออกลืนไม่ได้คายไม่ออก อ่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเห็นไหมล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ แพ้ภัยตัวเองที่นี่
บางคนเห็นบ่บางคนก็เคยมีคำถามเนาะ
เออ